ตอนนี้เรามาถึงจุดชมวิวเขาหินเหล็กไฟนะฮะ เขาให้จอดรถได้แค่ตรงนี้ เดี๋ยวเราต้องเดินเข้าไป ตรงนี้เป็นอีกมุมหนึ่งนะฮะ จุดชมวิวเขาหินเหล็กไฟ จะเห็น วิวของเมืองหัวหินทั้งหมดเลย สวยมาก ไปต่อ ตอนนี้เรามาถึง สถานีรถไฟหัวหิน นะฮะ เขาว่าเป็น สถานีที่สวยที่สุดในประเทศนะฮะ เป็นสถาปัตยกรรม แบบ อะไรไม่รู้เหมือนกัน <laughs>
พ่อหัวหินไงพ่อ
สวยฮะ สวยมาก มาถ่ายรูปเช็คอินกันได้นะฮะ
หัวหินก็มี
สถานีรถไฟ ก็ยังเปิดทำการอยู่นะฮะ สถานีรถไฟก็มีคนมาใช้บริการ อะไรกัน ตามปกตินะฮะ แต่วันนี้เป็นวันธรรมดาเนาะ คนจะน้อยไปหน่อย นี่ สถานีรถไฟหัวหิน จำหน่ายซื้อตั๋ว สวยมากฮะ มีคนมาถ่ายรูปกัน รถไฟมานู่น โอเค ไปกันต่อ
ลงบันไดหลังเลี้ยงปลาให้อาหารปลา
ก็
นะครับ
ตอนนี้เรามาถึงวัดห้วยมงคลนะฮะ
ความสวยของฐานพระเดี๋ยวมาร่วมดูกันด้านหลังกับด้านข้าง
จะมีพระองค์ใหญ่อยู่
ด้านขวาเสร็จแล้วเหลือด้านหน้ากับด้านซ้ายครับทั้งหมดชั้น 4 ล้านบาท
ด้านหลังจะเป็นวังมัจฉานะฮะ
หน้ากระเบื้องดูฐานพระให้ชีวิตมั่นคงแข็งแรง มาเขียนชื่อได้เลยครับ
ก็มีพุทธศาสนิกชนมา
กฐินก็ปักจระเข้กระเบื้องชื่อหยอดตู้ครับ
ทำบุญกัน นะ
ด้านหลังลงบันไดหลังเลี้ยงปลาให้อาหารปลา วังมัจฉาชมพระพุทธโสธรองค์ใหญ่วัตถุมงคลมีตั้งแต่10 บาทหัวโต๊ะเลย20 บาทพิมพ์ใหญ่ด้านนี้ตาสัญลักษณ์ตู้กระจกก็ดูนะครับ
ฝรั่งก็มี
ขอพรในไข่โน่นโชคลาภค้าขายอยู่เลยท้าวเวสไปครับ
นะ
ดอกดาวเรืองไหว้หลวงปู่ทวดด้านบนครับ
เป็นหลวงปู่ทวดนะฮะ
ดอกดาวเรืองใช้ไหว้หลวงปู่ทวดด้านบนถ้าไหว้ท้าวเวสเขาใช้ดอกกุหลาบแดงครับ
ไปกันต่อ ตอนนี้เราอยู่ อุทยานราชภัฏนะฮะ ตรงนี้จะเป็นลานจอดรถ ไม่สามารถเอารถเข้าไปได้นะฮะ ก็จะมีรถ shuttle bus หรือรถรางอยู่ตรงนู้นนะ แล้วก็นั่งไปตรงนู้น นะฮะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปกัน นะ ไปดูรูปปั้น กี่พระองค์เนี่ย2 4 6 6 7 พระองค์นะฮะ อุทยานราชภัฏ ไปกันเลย ตอนนี้เราอยู่ที่ซีแซนซันหัวหินนะฮะ ก็เป็นรีสอร์ท เอกชนแห่งหนึ่งนะฮะ มีหาดส่วนตัวที่ยาวที่สุด สวยมากนะฮะ สามารถเล่นสาตรงนี้ได้นะ แล้วก็ ไปเล่นน้ำทะเลตรงนู้นได้เลย นะฮะ บรรยากาศดีฮะวันนี้ ลมเย็นไม่ค่อยมีคนไม่มีเลย <laughs> เพราะเป็นวันธรรมดาแนะนำให้เที่ยววันธรรมดาฮะ โอเค